น้องมนี่ก็เป็นมือดีเฮ็ดขึ้นป้ายบ้านสวนให้ตัวเองจัดให้ตัวเองเลยเนาะแตนแตนแตนนี่เป็นป้ายสวนค่อยเองเป็นป้ายสวนขึ้นป้ายสวนใหม่อันนี้คือสวนค่อยเองบ้านสวนคมคม ดีส่วนดีส่วนคือเก้าดูส่วนคือเก้าทุกตกใกลส่วนประสบมีทุกอย่างฟังเพลงไปน้ำให้ส่วนไปพร้อมเสียหน้าไปพร้อม เออหมักม่วงปีนี้หมัม่วงบุจับหลาย่หมักม่วงบุจับหลายไประเดอันนี้หมักม่วงหง่าซางในที่สุดตข้อตอกับบุจับซ้ำร้นมดเลยปุจับุจับยอดโตโอโอ ก็ม,มาเลาะเบิ่งส่วนมาแมกน้ำแก่ก็มีหลายแมงม่วงก็มีหลายสายพันธุ์อันนี้เป็นพันธุ์ธรรมดาหน่วยละโลแต่ว่ามันจะหดบ่อวกละบุกงวหน่วยละโลอ่าค่ะมาเบิ่องมักสมพูเนาะสมพูก็แก่น้ำแล้วก็ลดน,นำ้ำลดน,น้ำสมพูปีหน้าคือจะเป็นหลายปีนี้กำลังเป็นแล้วก็ลดน เบิเ่งเบก้นาวเบื้องนาวก็พอได้กินพอได้กินไปเรืเ่อยๆเบื้องหนาวอ่าทงนาทีคลิปเดียวให้เบิ่องอันนี้น้องมื้อนี้เป็นมื้อเปิดป้าย